ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมายิง M เอ้ยไม่ใช่ M ส <laughs> ไม่ใช่ M Station ดิ Sand Mansion เออ ก็จะเป็นด่าน ที่ส่วนมากเขาใช้กัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เอาไว้สำหรับดวลวัดฝีมือกันนะครับ ซึ่งด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะ เพราะว่ามันมีทั้งสุ่มเกิดบนแล้วก็เกิดล่าง ซึ่งผมเป็นอะไรที่ไม่ชอบการเกิดข้างล่างเลย รู้สึกว่ามันเป็นแบบมุมที่ผมไม่ชอบ คือวิวข้างบนมันจะดีกว่า ประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเกิดข้างล่างหรือว่าเกิดข้างบน ทุกคนชอบอันไหนกว่ากันนะครับ ส่วนส่วนตัวผมนะครับชอบด้านบนนะ เพราะว่ามัน จะยิงข้างล่างก็ง่าย ยิงข้างบนก็ง่าย <coughs> เสียงแหบ <coughs> หืมก็เลือดเหลือสิบห้า โอ้โห มีแต่คนปืนแรงๆทั้งนั้นเลย เอ้ย ขอบคุณฮะ อย่างน้อยก็มีเพื่อนให้เลือดอยู่ก้อนหนึ่ง
ด้านล่างพี่ตรงบันไดอ่ะ
คลิปนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมใส่ฉายาอะไรนะครับผม ก็คือสไนสี่วิ แล้วก็วิ่งบวกสองนะครับ
แต่แล้ว
ซึ่งบางคนถามว่าทำไมผมใส่แล้วปืนแรง
ก็ระเบิด
ทุย ปืนไม่แรงเหมือนพี่เลยครับ ซึ่งผมใส่หน้ากาก pbth แล้วก็หัวกระสุนแม่นสิบแรงสิบด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนมีก็น่าจะแรงเหมือนกัน แล้วก็อยู่ที่ดีเลย์ของเมาส์ที่ ทุกคนใช้กันด้วยนะครับผม เพราะว่าคอมแต่ละเครื่องก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ดีเลย์ก็เซตไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้มีการ์ดจอนะครับ ผมเป็น ไอ ห้า Gen สิบ ก็คือ เล่นแบบ ไม่ได้ดันจอครับทุกคน ก็คือแบบเป็น เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ถามว่าเล่นยากไหมก็เล่นยากนะครับ เพราะว่าไปเจอกับพวก สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นขึ้นไปเนี่ย
ชอบ
เราจะเป็นคนลำบากนะครับ เพราะว่า มุมมองเราจะไม่ค่อยทันเขานะครับ การ snap อะไรเนี่ยก็เป็นปัญหานะครับ หืม
ไอ้เหี้ยตัว
โอ้โห มาเอา มาเอา มาเอาผมลงที โคตรเยอะเลยเนี่ย เอ้ย โอ้โห ถ้าสังเกตนะครับว่าถ้า ยิงใกล้ๆระดับจ้อๆหรือว่าแบบระดับประชิดนะครับ ผมจะนั่งอยู่เฉยๆนะ แล้วก็สังเกตว่า เขาจะโยกไปฝั่งไหน ผมก็จะดิทุย ผมก็จะยิงดักไปฝั่งนั้นนะครับ เออ ถ้าทุกคน ใช้เทคนิคนี้กันอยู่ก็ มันเป็นเทคนิคที่โอเคเลยนะครับผม โอ้โห ขัดเดโมนะฮะ กระสุนเข้ากระบาล น่าจะตัวนี้น่าจะเกาะยี่สิบ เพราะว่าเกาะยี่สิบนี้มีมีขายนะครับผมในหน้าเว็บเนาะ ก็ซื้อ มันให้จำกัดการซื้อมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะซื้อได้สองครั้งก็อย่างละเจ็ดวันก็คือสิบสี่ ซื้อสองครั้งก็เป็นสิบสี่วันแต่ผมไม่รู้นะว่ากล่องเท่าไหร่เพราะ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อเองนะครับผมคือมีพี่คนหนึ่งซื้อให้นะครับผมแล้วก็ผมก็เอามาเล่นนะครับ ดูดิโคตรเจ็บอ่ะ ปืนผมอ่ะ pbth บวก หัวกระสุนแม่นสิบแรงสิบ คือเวอร์อะครับทุกคน ยิงนัดเดียวแทบแตก ไม่ต้องถามถึงตัวเลือดร้อยนะฮะนัดเดียวอยู่แล้วนะฮะ ดูหัวแตก ช่วงนี้ ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงนะ เสียงก็จะแหบๆสักหน่อย ช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่ค่อย ตรงวันนะครับเพราะว่าผม ยุ่งหลายอย่างนะฮะเพราะว่าทั้งจะไปเรื่องของการฝึกงานแล้วก็ทำงานด้วย ก็เลยแบบทั้งจะเรียนด้วยก็เลย คลิปอาจจะลงไม่ตรงวันนะครับก็ ถ้าใครเห็นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ การสนับสนุนผมหรือหรือว่าอะไรนะครับผมผมไม่ต้องการอะไรเยอะแยะนะครับขอแค่ให้ทุกคนเข้ามาดูคลิปผมก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผลงานผมเรื่อยๆนะครับผมก็จะลงคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ ถ้าทุกคนอยากสอบถาม ตรงไหนนะครับผมฝากทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมตอบทุกคนทุยผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม ถ้าคอมเมนต์ไหนผมไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นจริงๆนะครับ ระยะไกลๆก็ยังได้อยู่
ยิงกูก่อนเอาไปเดน เอาไปเดน
เดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนไปลอง ทำคลิปกลทุกคนว่ามันจะโอเคไหม กลแบบ ยังไงเดียผมว่าผมจะทำปืนเป็น เอ เค เอ เค เอ เค สีชมพูของ จี เอ็ม อ่ะ <laughs> น่าจะดีอ่ะ
ซ้ำศพกูด้วย
อืมกระพริบ ทุกทุกวันนี้กระพริบกันโคตรนานเลย โดดออกจากบ้านมาถึงฝั่งเราก็ยังกระพริบอยู่ เออ ไม่รู้จะกระพริบอะไรกันนักหนา <laughs> อมตะกี่วิวะเนี่ย <laughs> อมตะสิบวิ เกินไป โหเหลือตัวสุดท้ายแล้วฮะทุกคน โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ใครอยากถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้มาได้เลยนะครับ